ทุกวันเขาเรียกเป็นธุรกิจที่ sunset คือไม่ค่อยมีอนาคตนะครับ แต่ทำยังไงเราจะผลักดันสื่อกลุ่มพวกนี้เนี่ยให้มาเป็น sunrise หรือว่าสื่อที่มีความเจริญทางด้านสร้างคุณค่าสร้างธุรกิจ สร้างพัฒนาคนชุมชนและสังคมได้นะครับ ผมเข้ามาร่วมกับทีวีบูรพาได้สักพักหนึ่งละผมทำงานร่วมกับทางทีมงานของทีวีบูรพามาสักปีกว่านะครับ ก็เห็นว่าเป็นกลุ่มคนที่พยายามผลักดันสิ่งดีๆ เอาออกมานะไม่ว่าจะเป็นรายการคนค้นคน ไม่ว่าจะเป็นกบนอกกะลา หรือว่าจะจัด activity ต่างๆนะครับ เพื่อจะช่วยเหลือคนอื่นๆนะครับ และเห็นฝีมือเขาว่าฝีมือการทำสื่อเนี่ยเขาค่อนข้างทำสื่อได้ได้สวยงามทำได้ดีนะครับก่อนหน้านั้นเราก็ว่าจ้างเขาในนามบริษัทปริ้นเราก็ว่าจ้างเขามาช่วยทำสื่อนะครับ แล้วก็ช่วยผลักดันว่า เอ๊ะคุณทำรายการต่างๆเนี่ยเขามีคนนะผลักดันเรื่องของ อี เอส จี เราก็เชิญเข้ามาเป็นที่ปรึกษาผลักดัน อี เอส จี ให้กับองค์กรของเราครับ เราก็เลยรู้จักกันมากขึ้นมากขึ้น เห็นว่ามีศักยภาพนะครับ เราก็เลยเริ่มคุยกับเขาว่า เออคุณต้องการลงทุนอะไรบ้างไหมยังไงอะไรเราสามารถที่จะไปร่วมอะไรกับเขาบ้างได้ไหมก็เผอิญเขามีการเปลี่ยนแปลงในองค์กรนะครับในการซื้อขายหุ้นกัน แล้วก็ต้องการเงินลงทุนพอดี เราก็เลยคิดว่าเราอยากสนับสนุนคนดีๆ สร้างสังคมดีๆให้กับชุมชนเรานะครับ ก็เลยเข้าไปสนับสนุนซื้อหุ้นเขา แล้วก็ให้เงินกู้เขาเพื่อให้เขาสามารถที่จะทำกิจการได้ดีตลอดไปไปเรื่อยๆอย่างยั่งยืนการทำสื่อรายการทีวีและหาสปอนเซอร์เนี่ยมันมันมันตกลงมาเรื่อยๆ ทั้งรายได้คนดูทั้งสปอนเซอร์เพราะฉะนั้นเราก็ผลักดันทางด้านดิจิตอลมากขึ้นมากขึ้นนะตรงกับเขาเขาก็อยากทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ผลักดันโครงสร้างก็คงจะมีหน่วยงานต่างๆ แตกแขนงออกมาทำสื่อดิจิตอลมากขึ้นนะครับ แล้วก็ผลักดันเขาทำสื่อแล้วเนี่ยทำฟิล์มดูซิทำ documentary ดูซิเขาก็ทำ documentary ไปถึงระดับ National Geographic ได้ ถือว่าเป็นสื่อที่มีคุณภาพนะทั้งภาษา International ทั้งภาพเสียงต่างๆ เราก็เลยผลักดันไปไปทำทีวีดูซิ ไปทำซีรีส์ดูนะเขาก็เริ่มทำนะมี network กันเยอะแยะเลย แต่ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อ commercial ไม่ได้ทำเพื่อความสนุกสนาน เราทำเพื่อ inspire ทำเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่จะทำสิ่งดีๆ หนังต่างๆที่ออกมาอย่างเช่นซีรีส์ที่เราจะทำเนี่ย โจทย์ก็คือจะทำยังไงให้คนสมัยปัจจุบันเนี่ย รู้จักหลวงปู่มั่นรู้จักรู้จักวัดป่า แต่ในทางซีรีส์ที่ ที่ที่คนวัยรุ่นดูกันเพราะฉะนั้นทั้งคลิป ในองค์กรทั้งทำ อี เอส จี ทั้งทำ advertisement ทั้งทำสื่อทั้งทำหนัง ต่างๆก็จะเป็น ซีรีส์ที่เราจะผลักดัน เพราะฉะนั้นเงินลงทุนเข้าไปปั๊บก็อยากจะให้เขา ดันไปทางด้านดิจิทัลทางด้าน ฟิล์มมากขึ้น ธุรกิจก็ต้องมีกำไร ที่เขาบอกว่าปีนี้ก็คงจะได้ประมาณสักสามร้อยล้านปีก่อนก็ได้ประมาณร้อยหนึ่งเนี่ย งั้นก็ต้องขยายเติบโตขึ้นมา พยายามจะเอาจุดดีของเขาเนี่ยมาขยาย multiple คูณเข้าไปเยอะๆนะเพื่อไปทำแทนที่จะเป็นรายการหนังคุณก็ทำออนไลน์ทำซีรีส์ทำอะไรที่คนปัจจุบันก็ใช้กัน นะครับให้มากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ไปหาสปอนเซอร์ในการทำ สื่อคลิปดีๆก็จะมีสปอนเซอร์มาทำให้กับองค์กรเขาให้กับอะไรเนี่ยนะเราก็จะได้มาร่วมกันสร้างสังคม ที่มีองค์กรต่างๆเข้ามาสนับสนุน กันมากขึ้น